สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง SF Car Review วันนี้ผมมีรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่หลายคนกำลังจับตามอง เพราะเป็นหนึ่งในรถที่มีทั้งความคุ้มค่า ดีไซน์สวยงาม และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆสำหรับคนเมืองยุคใหม่รถคันนี้ก็คือ BYD Seagull 2026 รถแฮชแบ็กไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่กำลังถูกพูดถึงทั่วโลกในฐานะรถเล็กพลังงานไฟฟ้าที่ตอบโจทย์ทั้งความประหยัดและความสะดวกสบาย เมื่อมองจากภายนอก BYD Seagull 2026 ถูกออกแบบให้ดูมีความทันสมัยโฉบเฉี่ยวและน่ารักในแบบรถไซส์เล็กเส้นสายรอบคันดูเรียบง่ายแต่ก็มีความคมชัด ทำให้ตัวรถไม่ดูล้าสมัยไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวเพิ่มความดุดันและความสปอร์ตให้กับรถเล็กคันนี้ได้อย่างลงตัว ส่วนกระจังหน้าเป็นแบบปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้า ดูเรียบหรูและสะอาดตาล้ออัลลอยถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตเข้ากับตัวรถ และท้ายรถยังมีไฟท้ายแบบเลดที่ต่อเนื่องยาวเต็มคันเพิ่มมิติให้กับดีไซน์โดยรวม เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือ BYD ตั้งใจออกแบบห้องโดยสารให้มีความกว้างขวางมากว่าที่หลายคนคาดคิดสำหรับรถขนาดเล็กนี้ เบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความกระชับและรองรับสรีระได้ดี วัสดุภายในเน้นความเรียบง่ายแต่ดูพรีเมียมพอสมควร ใช้โทนสีอ่อนและเข้มผสมกันเพื่อสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและทันสมัย แผงคอนโซลด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีทั้งจอเรือนไมล์ขนาดกระทัดรัดที่ให้ข้อมูลสำคัญ เช่นความเร็วระยะทางและระดับแบตเตอรี่ ส่วนตรงกลางมีจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Infotainment ครอบคลุมทั้งการนำทางเพลงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และแอปพลิเคชันต่างๆ ระบบเสียงก็ให้คุณภาพที่คมชัดเหมาะกับการฟังเพลงหรือดูคอนเทนต์ระหว่างเดินทาง สำหรับพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน ใช้งานง่ายและมีปุ่มควบคุมหลายอย่างให้ผู้ขับไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ระบบปรับอากาศเป็นแบบอัตโนมัติ มีช่องแอร์ออกแบบเรียบง่ายแต่กระจายลมได้ทั่วห้องโดยสาร รวมถึงยังมีฟังก์ชันกรองอากาศที่ช่วยให้ภายในรถสะอาดและสดชื่น พูดถึง ห้องนอน แม้ว่า BYD Seagull จะไม่ใช่รถบ้านหรือรถตู้ที่มีเตียงนอนจริง แต่เบาะสามารถปรับเอนได้มากทำให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนหรือนอนเอนได้ระหว่างการเดินทางสั้นๆ โดยเฉพาะเบาะหลังที่พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและยังสามารถทำเป็นพื้นที่เอนนอนได้ชั่วคราวสำหรับการพักผ่อน ในส่วนของห้องน้ำ แน่นอนว่ารถเล็กขนาดนี้ไม่มีห้องน้ำในตัว แต่สิ่งที่ BYD ให้ความสำคัญคือการทำให้บรรยากาศในห้องโดยสารสะอาดอยู่เสมอ วัสดุที่ใช้สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย ระบบกรองอากาศช่วยลดกลิ่นและฝุ่นละออง ทำให้การนั่งในรถสบายใจมากขึ้น ทีนี้มาดูที่ห้องคนขับ หรือ Driver Room ตรงนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของ BYD Seagull เพราะถึงแม้จะเป็นรถเล็กแต่การจัดวางตำแหน่งต่างๆทำได้ดีพวงมาลัยอยู่ในระดับพอดีมองเห็นถนนได้ชัดเจนเบาะขับนั่งสบายและรองรับการเดินทางไกลในระดับหนึ่ง ปุ่มควบคุมและหน้าจอทุกอย่างถูกจัดวางให้เข้าถึงได้ง่าย ช่วยให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนนนานๆ ระบบขับเคลื่อนเป็นไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ให้แรงบิดที่ทันใจตั้งแต่ออกตัว ทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวมากๆ BYD Seagull 2026 ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบช่วยจอดที่เหมาะกับรถเล็กในเมืองมากๆ ช่วยให้ผู้ขับใช้งานได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยประหยัดพลังงาน ที่คำนวณการใช้ไฟฟ้าและระยะทางที่เหลืออย่างแม่นยำ ระยะทางการวิ่งต่อการชาร์จ1ครั้งถือเป็นไฮไลท์ เพราะ BYD Seagull 2026 สามารถวิ่งได้ใกล้กว่ารถเล็กทั่วไป เหมาะสำหรับการใช้ในเมืองและเดินทางระยะใกล้ถึงกลางๆการชาร์จ ก็ทำได้รวดเร็วด้วยเทคโนโลยีชาร์จด่วนที่ใช้เวลาไม่นาน การออกแบบเพื่อการใช้งานในชีวิตประจำวันถือว่าลงตัว ห้องโดยสารด้านหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้โดยสาร 2-3 คน แม้ว่าจะไม่กว้างขวางเท่ารถขนาดใหญ่ แต่ก็สบายกว่าที่หลายคนคิดอีกทั้งยังมีช่องเก็บของและที่วางแก้วน้ำในหอลายจุดทำให้ใช้งานจริงได้สะดวก ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า BYD Seagull 2026 เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ต้องการรถไฟฟ้าราคาเข้าถึงได้ แต่ก็ยังได้ดีไซน์ที่ทันสมัยและเทคโนโลยีที่ครบครัน เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อาศัยอยู่ในเมือง ต้องการความคล่องตัวประหยัดค่าใช้จ่ายและใส่ใจสิ่งแวดล้อม สรุปแล้ว BYD Seagull 2026 ไม่ใช่แค่รถเล็กธรรมดา แต่มันคือคำตอบขององค์การใช้ชีวิตในยุคใหม่ที่ทุกอย่างต้องง่าย ประหยัดและสะดวกสบาย รถคันนี้อาจไม่ได้มีห้องนอนหรือห้องน้ำแบบรถบ้าน แต่สิ่งที่มันให้คือการเดินทางที่ผ่อนคลาย ปลอดภัยและคุ้มค่าเกินราคา นี่ก็คือทั้งหมดสำหรับการรีวิว BYD Seagull 2026 จากช่อง SF Car Review ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆมาให้ชมกันขอบคุณมากที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า